Bravo Halal Hub Center เขาก็ต้องการให้จุดตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์เรื่องของฮาลาลเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่สามารถที่จะมาทำการค้าได้ ต้องการให้พี่น้องมุสลิมเรามีโอกาส
นี่คือทำเลทองใจกลางพระราม 9 เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ทาง makan halal guide เนี่ยได้ไปร่วมงานเปิดตัว Bravo BKK Halal Hub Center ที่ Bravo BKK เลยนะครับ โซนที่เรามาอยู่กันตอนนี้เนี่ยเป็นโซนบริเวณชั้น 5 ทาง Bravo ต้องการผลักดันให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางธุรกิจฮาลาลแห่งใหม่ทำเลทองย่านพระราม 9 แต่บริเวณนี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คที่ได้รับการตอบรับที่ดี ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ภายในงานมีผู้ประกอบการหลายคนนะครับ เข้ามาร่วมดูพื้นที่จริง และให้ความสนใจเยอะมาก และถ้าใครกำลังมองหาโอกาสที่จะเติบโตในตลาดฮาลาลนะครับ Bravo BKK Halal Hub Center คือคำตอบด้วยทำเลที่มีศักยภาพแผนการตลาดครบวงจร และความพร้อมในการสนับสนุนผู้ประกอบการทุกระดับ
อนาคตเนี่ยเขาวางแผนแล้วว่าเขาก็มีทัวร์ในกลุ่มของเขาเนี่ยที่จะมาลง แล้วก็จะจัดแสดงในเรื่องอีเวนต์จูงใจคนให้เข้ามาอยู่มาเที่ยวมาดู
และข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารฮาลาลตอนนี้นะครับ ราคาพื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ แล้วยังขายฟรี 3 เดือนอีกต่างหาก ฟรีค่าส่วนกลาง ฟรีที่จอดรถนะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาทำเลใหม่ ติดต่อได้ที่นี่เลยจ้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 065-238-2216 คลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยจ้า